สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับเรานะคะ ช่องพังแม่วงเดือนนะคะ วันนี้ก็ มาอาณาจักรของน้องอ้วนเหลือนะคะ แม่แม่จ๋า แม่วงเดือนก็อยู่ข้างในคอกนะคะ กับน้องอ้วนแล้ว นี่น้องอ้วนเขาจะเล่นน้ำนะคะ อยากเล่นน้ำกับน้องควานนะคะ นี่ ตีน้ำใส่กัน จับมือหน่อยครับ จับมือหน่อย โอ้ย น้องอ้วนเหงาเหรอลูก อยู่ในถังนะคะ นี่ อยู่ในถังน้ำนะทรงแบบเหงาๆ อยากหาเพื่อนเล่นอะไรประมาณนี้ดู เห็นแต่งา <laughs> งาสีขาวๆ แหมแม่ๆ นี่เล่นน้ำเล่นน้ำ อะ เล่นน้ำกับอ้วนหน่อยนะคะ น้องควานก็เล่นน้ำกับน้องดูน้อง น้องอยากมีเพื่อนเล่นน้ำใช่ไหมลูก อ่ะจับมือกัน หนู เล่นน้ำเย็นสบายเลยนะคะ น้องอ้วน น้องอ้วนอยู่ตรงนี้ น้องอ้วนก็มีความสุขนะคะ แม่ๆจ๋า นี่ได้เล่นน้ำ ได้เล่นดินทรายนะคะ มีอ่างให้ด้วยนะคะ ถึงอ่างก็ใหญ่อยู่นะ ก็น้องก็นอนเล่นได้นะคะ ในอ่าง อุ้ย อุ้ย จะจับ จะเล่นหรือจะเอาจริง <laughs> ตีน้ำดังแป๊ะแป๊ะแป๊ะเลยนะคะ ถูกใจอ้วนเหลือ อ้วนเหลือหาเพื่อนครับนะคะ มาเล่นกับอ้วนได้นะครับ แม่แม่ครับ นี่นะคะ แม่วงเดือนก็ยืนนะคะ ยืนรอลูกชาย ยืนอยู่ข้างในกับลูกชาย แม่อยากเล่นด้วยใช่ไหม อารมณ์แม่เหมือนอยากเล่นด้วยอะ เล่นน้ำกัน โดยทำหน้าแบบโอ้โห มีความสุขใช่ไหมเหลือ <laughs> ตัวดำเลยนะคะ ตั้งแต่น้องมาอยู่ตรงนี้ตัวแบบไม่เป็นช้างแดงอีกต่อไปนะคะเพราะว่า
มา สวัสดีครับแม่แม่ครับ
น้องตัวดำนะคะ นี่ตีน้ำเสียงดังมากนะคะ
เล่นน้ำกับอ้วนไหมครับ
พ่นน้ำเลย ทำไง เป็นไงล่ะ แล้วก็จอมทำลายล้างด้วย ดูทำ โอ้อ้วน ถังก็สู้ชีวิตนะคะ ถังก็ไม่ยอมแพ้เด้ ถังแบบอึด แล้วก็อดทนมากนะคะ ถังน้ำ อ่างน้ำนะคะนี่ เล่นน้ำกันเถอะเร็ว เอ้ย
มา
ดูงวง <laughs> งวงน้อยๆ งวงน้อยๆ งาขาวๆนะคะดู มวนอีหลีเลยน้องอ้วนเรือนี่ เข้าไปถ่ายข้างในไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะหนีไม่ทันนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่โซ่นะคะ น้องอ้วนเนาะ ถ้าน้องควานเข้าไปหนีออกไม่ทันแน่เลยนะคะ ก็ถ่ายข้างนอกให้ชมกันละกันนะคะ อาจจะ มีข้อกั้นนะคะ ก็ยังได้เห็นความหล่อของน้องอยู่นะคะ แม่ๆจ๋านี่ บนเรือดู นี่ ดูน้องอ้วน น้องอ้วนหยอกแรงนะคะ แม่ๆเข้าไปนี่ อุ้ยโดนน้องอ้วนหยอกนี่ แย่เลยนะคะ เอาน้ำสาดใส่บ่ออ้วน เลยสงกรานต์มาแล้วนะ ยังเล่นน้ำสงกรานต์อยู่ อยากจะออกมาเลยได้ปะนี่ อยากจะออกมาละ ดูงานน้องอ้วน ก็รูปหล่อ ถังน้ำก็สู้ชีวิตมากนะคะ ดูอ้วนทำแรงขนาดไหนน้องก็ยังแบบ คืนส่งนะคะ อยากออกแล้วเด้ เล่นน้ำจนแบบน้ำลด <laughs> ตัวอ้วนๆดูช้างตัวอู้หลบก่อนนะคะ ต้องหลบก่อน เพราะว่าน้องมาเร็วนะคะ เดี๋ยวเราจะ ออกมาไม่ทันนะคะแม่ๆค่ะ เดี๋ยวดึงโทรศัพท์ดึงแขนอย่างนี้เย่เลยนะคะ น้องอ้วน นี่ มองกันแค่นี้ก็โอเคแล้วนะคะ ก็ยังได้เห็นความหล่อความน่ารัก ความดื้อความมึนความซนดู ทุกความนะคะ ทุกความของอ้วนเหลือนะคะแม่ๆจ๋า ร่มรื่นนะคะ ตรงนี้ร่มรื่นมาก ลมแบบพัดตลอดเวลานะคะ อากาศดีน่านอนนะคะ อากาศน่านอนมากๆเลยนะคะ ถ้าเอาเปเนาะ เอาเปมาผูกแล้วก็นอนอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ นี่ผูกข้างๆนะคะ ไม่ใช่ผูกข้างในนะ เดี๋ยวอ้วนจะไปนอนแทน <laughs> ควานไม่ได้นอนนะคะ น้องอ้วนนี่แหละจะไปนอนแทนนะคะ ก็จะเห็นแบบมีอะไรกันนะ ตีดากหน่อย
Tidak.
ตีดากใหญ่ๆหน่อยนะ อู้ดากใหญ่มาก ดู อู้บีบด้วย อ่ะ ขอบีบด้วย <laughs> ยืนแบบ ยืนนิ่งให้บีบเลยนะแม่ๆ โอ้ยหนอ อ้วน จ้าเอ๋ อะไรคะหาเพื่อนเล่นบ่
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ
ใช่ไหม
๋
หาเพื่อนเล่นใช่ไหม จะมาชักจูงเราให้เข้าไปเด้ปะนี่ เวลานั้นก็วิ่งออกมาไม่ทันนะคะ <laughs> ร้ายนักนะอ้วนเหลือ เฮ้ยหนอ เล่นน้ำเสร็จก็มายืนกิน ยืนชิล รับลมร้อนนะคะ อะไรประมาณนี้ เดินชิลไปชิลมา แล้วมาเดินติดคอกอย่างเงี้ย <laughs> จะเอามือถือยื่นเข้าไปข้างในแบบไม่ต้องเห็นคอกก็ ทำได้ยากอยู่นะคะ ถ้าน้องอ้วนเขาอยู่ใกล้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะเอางวงอะจับแล้วก็หยิบโทรศัพท์เราไปได้นะคะ ถ้าเราไม่ระมัดระวังตัวนะคะ เราก็ต้อง กันไว้ก่อนนะคะ ดีกว่ามาแก้ทีหลังนะคะ ใช่ไหมบุญเหลือ ง่วงแล้วบอ ง่วงก็ไปนอนเด้ออ้วน <laughs> ง่วงก็ไปนอน แต่ตอนกลางวันน้องน่าจะไม่ได้นอนแล้วนะคะ เพราะว่าน้องบุญเหลือเขาโตแล้ว น่าจะไม่หลับกลางวันนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวน้องควานขออนุญาตนะคะ จบคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ แม่ๆจ๋าอ้วนบ๊ายบาย เอาบ๊ายบายแม่ๆหน่อยเลย แม่ๆครับ อ้วนไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ